น้ำอันกว้างและยาวไกลสุดสายตา เป็นสายน้ำจากลำน้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี ที่ไหลผ่านอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีสู่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม เดินทางจากจังหวัดสมุทรสงครามไปยังตลาดน้ำบางน้อย โดยทางรถยนต์ สาย สามสองห้า ระยะทางประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร ถึงวัดกอแก้วจะมีสถานที่จอดรถ โอ อาร์ สะดวก พ่อค้าแม่ค้าที่มานัดบางน้อยจะเป็นชาวสวนในละแวกนั้น เช่น ดำเนินสะดวก ดอนมโนรา ท่าคา และถิ่นอื่นๆ นำผลผลิตของตนมาขายและแลกเปลี่ยนกันยิ้มสยามแห่งคลองบางน้อย อัธยาศัยไมตรีอันอบอุ่นเป็นกันเอง ดุจญาติสนิท
ก็จะต้องขยับขยายนะก็อยู่กันต่อต่อมาจนชั่วชั่วลูกชั่วหลานแล้ว ก็ค้าขายกันมาตลอด
เหมือนเหมือนที่ก๋วยเตี๋ยวเรือที่
ชาจีนเลี้ยงด้วยนะคะ ไม่ได้หรอกค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวผัดไทยจืด
เวลาที่ผ่านมานับร้อยปี ตลาดน้ำบางน้อยวันนี้ ยังคงรักษาคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรมไว้ได้อย่างน่าชื่นชม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนั่นแหละ
ประกอบกับสายน้ำอันกว้างใหญ่ ดุจน้ำใจของคนบางน้อย ที่รอคอยเติมรักจากใจแก่แขกผู้มาเยือน